ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเพื่อนอาลีโลดีทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วเลยนะซึ่งจะเป็นแอปพลิเคชันอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยและอย่างที่บอกไปนะครับเราจะไม่รีวิวแอปพลิเคชันที่ต้องมาให้ท่านผู้ชมต้องไปลงทุนต้องไปเสี่ยงต้องไปอะไรนะครับวันนี้จึงเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ที่สามารถถอนเงินเข้า PayPal และธนาคารได้และนำไปสู่การถอนเข้า True Wallet ได้ด้วยนะจ๊ะดังนั้นอย่าพลาดเลยนะสำหรับวันนี้โอเคไหมซึ่งจะเป็นแอปอะไรเป็นแอปแบบไหนเป็นแอปยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยไป แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับเพราะช่องเรามีกิจกรรมอีกมากมายมหาศาลเลยแล้วก็มีคลิปดีๆนะครับมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกๆวันเลยนะและเพื่อเป็นกำลังใจสำคัญนะครับ1ไลค์ของท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันหน่อยนะคนละ1ไลค์คนละ1กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะนี่รักทุกคนเลยนะไปละเอาไปดูกันเลยและตอนนี้เรามาอยู่กับแอปพลิเคชันนี่เลยไทยเดลี่นะครับผมซึ่งเป็นแอปพลิเคชันอ่านข่าวที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามาแรงมากๆเพราะเป็นแอปที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนี้นะครับแล้วก็เพิ่งเข้า iOS มาได้ไม่นานเหมือนกันดังนั้นตอนนี้แอปนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store และหาง่ายๆเลยพิมพ์คำว่า Thai Daily หรือจะกดดาวน์โหลดตามลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ก็ได้นะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันอ่านข่าวนะซึ่งจะคล้ายๆกับพวก Cashin หรือว่า Bus Break Bus Match นะครับต่างๆนะแต่ว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชัน Thai Daily ซึ่งมีการจ่ายที่ค่อนข้างอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็มียูทูบเบอร์ที่รีวิวกันอย่างต่อเนื่องเยอะแยะมากมายเลยนะฮะซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าแอป Thai Daily นั้นมันทำเงินได้อย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยผมมาเล่นพร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยครับมาเล่นเป็นครั้งแรกเดี๋ยวเราจะมาสอนเข้าสู่ระบบการตั้งค่าให้แบบว่าสุดๆเลยเรามานี่เลยเมื่อโหลดแอปเรียบร้อยแล้วนะมันจะมาอยู่หน้านี้นะครับให้กดขวาล่างนะครับมุมเมนูขวาล่างที่เข้าสู่ระบบเราก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะเราก็สามารถล็อกอินได้3ช่องทางนะครับ Facebook Line ถ้าเป็น Play Store เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า มันจะมีล็อกอินแบบว่าอะไรอีกนะแต่ถ้าเป็น iOS นะครับมันจะมีแบบว่า sign in with Apple นะครับผมหรือว่าล็อกอินด้วยระบบ Apple ID นะครับผมแต่เราจะล็อกอินด้วยระบบอะไรนั้นก็ล็อกอินเลยไม่โอเคท่านผู้ชมเมื่อเราทำการล็อกอินนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือ Line หรือว่าช่องทางอื่นๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับก็คือหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีแบบนี้เลยแอปนี้สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับผมก็เหมาะสำหรับสายเชิญเช่นเดียวกัน นะจ๊ะแต่สำหรับสายฟรีไม่ต้องกังวลไปนะครับก็สามารถทำได้และก็ทำได้ง่ายด้วยสำหรับแอป ไทยเดลี่ เพราะเป็นแอปเพิ่งมาใหม่เลยนะ กดไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับผมตั้งค่าตรงนี้นะเราก็ไปทำการผูกเบอร์โทรศัพท์มือถือบัญชี Facebook บัญชี LINE นะครับผมแล้วก็แก้ไขข้อมูลตรงนี้ก็สามารถที่จะทำการแก้ไขข้อมูลต่างๆนะครับรูปโปรไฟล์ก็ใส่ไปได้เพศอะไรต่างๆเนาะตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับสำหรับหน้านี้โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าทำเงินกันเลยนะครับไปที่หน้าหลักตรงนี้นะครับเขาก็จะมีข่าวให้เราเลือกดูเยอะแยะมากมายวิธีการทำเงินนะครับกดเข้าไปเลยตึกหนึ่งนะครับไปสักข่าวหนึ่งแล้วมันจะมีขวาล่างที่มันจะหมุนครบนะครับผมให้หมุนครบคล้ายๆกับพวกแคสซีหรือบัตเบคนะครับเมื่อหมุนครบแล้วเรากดรับเลยนะครับนี่เราได้แล้วนะครับ145เหรียญนะ เราได้แล้วนะครับเราก็กดปิดไปนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถเลื่อนดูใหม่ได้นะครับซึ่งการหมุนเร็วหมุนช้าเนี่ยก็จะเลื่อนมันจะขึ้นอยู่กับการเลื่อนอ่านข่าวเราด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่แต่ละรอบในการดูข่าวเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกดออกก่อนนะครับหลังจากนั้นนะไม่เพียงแค่ว่าเราอ่านข่าวตรงนี้ได้อย่างเดียวนะครับเรากดไปที่เมนูที่2คือวิดีโอนะครับถ้าเรากดไปดูเมนูที่2เนี่ยเป็นวิดีโอนะครับเราสามารถที่จะกดวิดีโอเพื่อเก็บ coin ได้หรือเก็บ point ได้นะครับผมอย่างเช่นผมอยากจะดูข่าวไหนดีข่าวไหนดี ข่าวดีละกันนะครับซานต้า5แต้ม Fall Guys นะครับกดไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นเมื่อกดเข้าไปดูนะครับมันจะมีเห็นมาด้านล่างนะครับมันจะหมุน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 นะครับเราดูวิดีโอก็สามารถรับได้แล้วนี่ได้อีก67นะครับผมแล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆก็ได้นะไปอ่านข่าวใหม่ก็ได้นี่อ่านข่าวใหม่มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมเรามาดูการทำเงินอันที่3เลยนั่นก็คือภารกิจนะครับด้านล่างเห็นไหมอันที่3นะครับผมอันนี้นะครับผมก็จะเป็นเมนูหน้าการทำเงินอันที่3ก็คือการทำภารกิจนะครับนี่อ่านข่าวหนึ่งบทความเราได้200 coin นะครับเรากดไปเลยได้อีกแล้ว200 coin นะครับตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด412 เหรียญหรือ412 coin นะครับผม เราก็อ่านหนึ่งบทความแล้วก็รับไปเลยนะอีก150นะครับแล้วเราก็ทำภารกิจได้นะในแต่ละอันนะตอนนี้เรามีทั้งหมด562 เหรียญเฮ้ยเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราเล่นแป๊บเดียวเราได้512 เหรียญแล้วนะครับเอ้ย562 เหรียญแล้วนะแล้ว 10,000 เหรียญจะเท่ากับ10 บาทนะครับผม 10,000 เหรียญจะเท่ากับ10 บาททั้งนั้นเท่ากับว่าตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 0.5 บาทแล้วนะบอกเลยเราทำแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีเราได้มา500 เหรียญนะครับผมบอกเลยครับมันง่ายมากๆเลยนะแล้วทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับแนะนำเลยทำไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วแอปเนี้ยแป๊บเดียวนะครับผมการันตีไม่เกิน1 เดือนเนี่ยได้แน่นอนนะถ้าใครขยันนะถ้าใครขยันรับประกันได้แน่นอนนะซึ่งส่วนของการแลกเงินนะครับเรากดคำว่าแลกเงินไปเลยนะครับหลังจากนั้นตรงนี้มันจะมีคำว่า PayPal แล้วก็พร้อมเพย์นะพร้อมเพย์ก็คือการถอนเข้าแบบบัญชีธนาคารนะครับผมแล้วก็ PayPal ก็จะเป็นการถอนเข้า PayPal เนาะก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นแอปออนไลน์ง่ายๆแบบนี้นะครับก็แนะนำว่าให้สมัคร PayPal ไว้จะดีที่สุดนะครับผมแล้วถ้าใครคิดว่าจะถอนให้คุ้มๆนะแนะนำว่าถอนเข้าพร้อมเพย์จะคุ้มกว่านะครับประมาณนี้เลย 1,000 บาทก็ใช้1 ล้านเหรียญนะครับซึ่งบอกเลยว่า หาได้ไม่ยากนะ ขั้นต่ำเนี่ยคือ 10 บาทเท่านั้นนะครับ 10,000 เหรียญ เชื่อว่าท่านผู้ชมเล่นแป๊บเดียวหาได้แน่นอนนะครับ โอเค สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะครับผมวันนี้เราก็มาแนะนำแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วเลยนะ และแนะนำนะท่านผู้ชม ก็ฝากกรอกโค้ด SSA5NK ไว้ด้วยนะครับ เป็นโค้ดของผมเองนะ และที่สำคัญนะครับไม่เพียงแค่นั้นนะท่านผู้ชม ยังมีกิจกรรมนี่เลยเลื่อนมาล่างสุดนะ วงล้อนำโชคครับ เข้าไปทำภารกิจก็ได้นะแล้วกดไปเลยนะครับจับฟรี1ครั้งนะ กดไปเลย เขาจะสุ่มให้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไร บอกเลยว่าแอปนี้ดีมากๆเลยนะ มีการทำเงินเนี่ยหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้เราทำด้วยนี่ได้มีอีก188 เหรียญแล้วนะ ถ้าดูวิดีโอเพิ่มเนี่ยเราก็จะได้เหรียญเพิ่มนะ แต่ว่าผมขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะตอนนี้มีอะไรบ้างนะ แบบสอบถามก็ได้500 coin เลยนะ แบบสอบถามได้500 เหรียญนะครับรางวัลการแบ่งปัน300 เหรียญกรอกรหัสเชิญ กดทำภารกิจเลยนะนี่ท่านผู้ชม เมื่อท่านผู้ชมกรอกรหัสเชิญของเพื่อนนะครับผมก็ฝากกรอกรหัสเชิญของผมไว้ด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้ 500 เหรียญเลยนะท่านผู้ชม ดังนั้นฝากด้วยนะครับผมอ่ะแล้วเชิญเพื่อน1คนก็จะได้รับ 1,000 เหรียญเลยนะโอ้โหถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะจ๊ะโอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสำหรับแอปไทยเดลี่นะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันอ่านข่าวนะครับที่ต้องบอกว่าหาเงินได้ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วจริงๆนะเพราะว่าในแอปเนี่ยเขามีทั้งอะไรต่างๆมากมายกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการอ่านข่าวดูวิดีโอหรือเล่นเกมภายในแอปนะครับผมแล้วก็การตอบแบบสอบถามต่างๆมีเยอะแยะมากมายแล้วได้ coin เยอะจริงๆแล้วสามารถแลกขั้นต่ำแค่10 บาทเท่านั้นนะครับ 10,000 point หรือ 10,000 coin เนี่ยหาได้ง่ายๆผมเชื่อเลยนะแอปนี้หาได้ง่ายจริงๆนะครับเล่นวันแรกเรามั่นใจเลยว่า 1,000 คะแนนขึ้นเนี่ยมีแน่นอนนะครับผมแล้วก็ทำไปได้เรื่อยๆเลยนะสำหรับแอปนี้นะครับใครที่ขยันใครที่อดทนนะครับรับรองได้แน่นอนนะแล้วก็ฝากโค้ดของผมไว้ด้วยนะครับ SSA5NK นะครับเพื่อรับ500 เหรียญฟรีๆนะครับแบบโอ้โหง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you ทนคลิปจุ๊บๆบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ